อ่ะกลับมาที่ อารมณ์วูบเดียว อารมณ์ชั่ววูบอนาคตดับ
ค่ะ
ยังจำคดีลุงวิศวะฆ่าโจสิบเจ็ดได้ไหมครับ
โหจำได้แต่หลายปีแล้วนะตั้งแต่ปีหกสิบนะกรกฎาคมหกสิบนะ
หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่สัก สี่ห้า ปีละ
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
วันนั้นเดือนนั้นปีนั้น
ค่ะ
ปีหกสิบนะ
ค่ะ
เหตุเกิดที่ถนนสายอ่างศิลา
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือลุงวิศวะซึ่งในเวลาต่อมาก็ทราบชื่อเป็นทางการว่าลุงสุเทพโภชนะสมบูรณ์ที่
ค่ะ
เรียกลุงวิศวะก็คืออายุเยอะแล้วแหละอย่างที่สองมีอาชีพเป็นวิศวกร
ใช่ เขาเป็นวิศวกร
ลุงวิศวะก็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 ขับรถเก๋งส่วนตัวมาพร้อมกับครอบครัวมีคุณแม่มีอาม่า
เออภรรยาลูก
เอ่อมีภรรยาแล้วก็มีลูกชายอยู่ในรถด้วย
ใช่ค่ะมากับครอบครัว
ก็ ก็ขับแล้วก็แวะซื้อของที่ร้านขายของฝากแถวแถวอ่างศิลาริมฟุตบาท
กำลังจะกลับกรุงเทพกำลังจะกลับกรุงเทพไงอืม
ตรงจากกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีรถตู้ของวัยรุ่น จอดปาดประกบ
ข้างหลัง
จอดปาดประกบข้างหน้าข้างหน้าจอดปาดประกบปิดทางออก
เออ ใช่รถมันออกไม่ได้ไงอืม
นั่นคือจุดเริ่มต้น นั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วก็ลงท้ายด้วยความตายของโจหนึ่งคน
ใช่
และจบด้วยอนาคตที่ดับวูบของลุงวิศวะ
ค่ะ
เราย้อนปมลุงวิศวะกันสักนิดสิครับทำไมวูบเดียวอนาคตจึงดับย้อนกลับไปชมคลิปดังต่อไปนี้ย้ำนะครับสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเชิญฮะ
เชิญค่ะ
จอดรถแปลกๆไอ้ห่าเนี่ย อ่ะดูมัน
ปิดข้างหลังไงแล้วมันไม่อ๋อยออกไม่ได้
เดี๋ยวเราก็จะออก
อืม อะไรของมันเนี่ย
มันไม่รู้มั้ง
อ่ะอันนี้คนขับใช่ไหมเนี่ย
เอ้า คุณคะ
เนี่ยไม่ไม่ ไม่วนตีนไอ้ห่าเอ้ยขับรถ ขวดขับเชี่ยจริง
คุณคะ จะออกรถ
แล้วมาขวางทำไมวะเนี่ยฮะ โอ้
คุณก็รู้อยู่ว่าจะออกรถ
เฮ้ยที่จอดรถตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยว่างเยอะแยะคุณมาจอดซ้อนคันอยู่ได้ยังไง อ้าว
ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณไม่จอดจอดขวางแบบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้
เอาเย็ดแม่งดิไอ้เหี้ย มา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  มา
เอาละครับเพราะคำเมื่อสักครู่ที่หลุดจากปากของลุงวิศวะด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ มันทำให้เหตุการณ์บานปลายกันมาโดยตลอดว่ากันที่จริงนะจุดเริ่มต้น เด็กมันก็ผิดจริง
จอดซ้อนคัน
ๆรถเก๋งของลุงวิศวะจอดชิดฟุตบาทลงไปซื้อของฝาก
อืม
ในเวลาต่อมารถตู้ของวัยรุ่นจอดซ้อนคัน
อยู่แถวนอก
อยู่แถวนอกปิดทางออกของรถเก๋งของลุงวิศวะ
คือลุงวิศวะจะออกได้ต้องรอรถคันนี้เคลื่อนก่อนอ่ะ
ถูกถูก
อืมก็เลยเป็นเรื่องไง
ลงไปซื้อของ
ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงเมียลุงวิศวะก็บอกให้ขยับรถ วัยรุ่นก็บอกให้รอก่อน
รอหน่อยไม่ได้เหรอเออ
เมียลุงวิศวะก็บอกว่าไม่ได้จากนั้นก็เกิดวิวาทะ
รอไม่ได้
และก็มีคำปริศวะจากปากของลุงวิศวะในบัดดล อารมณ์ของวัยรุ่นก็พุ่งกระฉูด
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
ช็อตนี้ก็จบไปนะช็อตนี้ก็จบไปนะแล้วก็แยกย้าย
หลังจากนั้นต่างคนต่างก็ขึ้นรถออกจากตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไปที่แยกครกใหญ่อ่างศิลา
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวะที่ รถเก๋งของลุงลุงวิศวะซึ่งขับขับขับนำไปก่อน
ค่ะ
จอดบริเวณที่เรียกว่าแยกครกใหญ่
แยกครกใหญ่
อึดใจเดียวเท่านั้นเอง
รถตู้
รถตู้ของวัยรุ่นก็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 ปาดจอดขวาง
ปาดมาข้างหน้า
แล้วก็ลงจากรถแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดู
กรู อ่ะเชิญค่ะ
บอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ยสองคันสองคันเนี้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไร อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ ไม่ มันผ่านไปแล้วมัน เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
มึงเก่าไอ้สัตว์
อะไรอะไร
มึงเก่าเหรอเอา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 มึงลงกันเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย อย่าอย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม
มึงลบ มึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่มันต่อยพี่
พี่ยิงมันเหรอ
ยิง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย
ไม่ไม่ไม่ พี่ยอม
มีหมดแล้ว
เอาละครับพอแล้วฮะผมคิดว่าที่ที่จริงมันมีอีกมุมหนึ่งนะแต่ว่าพอแล้ว พอแล้วล่ะ คือด้านหนึ่งมันก็หดหู่นะมันก็
ค่ะ
ค่อนข้างเศร้าพอสมควร จากจุดเริ่มต้นนะครับมาลงเอยอย่างนี้ได้อย่างไรเมื่อสักครู่เราเห็นวัยรุ่นกลูลงจากรถตู้มาล้อมกรอบรถเก๋งของลุงวิศวะ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าจะมีการกระชากประตู
ค่ะ
มีการเข้าไปกระทำอะไรต่อมีอะไรภายในรถของลุงวิศวะด้วย
กับลุง ค่ะ
เข้าใจว่าก็คงจะชกไปที่ด้านหลังหลังหลังท้ายทอย
ค่ะเพราะลุงวิศวะบอกถูกชกไงเพราะภรรยาถามว่าถูกยิงเหรออืม
ของ ของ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 ตัวลุงวิศวะจากนั้นก็มีเสียงดัง มีเสียงปืน
ปั้ง
เสียงดัง ฝืดๆหน่อยอ่ะนั่นนั่นก็คือเสียงปืน
หนักๆอ่ะ อืม
มันปรากฏว่าคนที่ถูกยิงก็คือโจวัยสิบเจ็ด
ชื่อน้องปอน
น้องปอน
อืม
น้องในเวลาต่อมาน้องปอนก็ตาย
เสียชีวิตค่ะ
ลุงวิศวะก็ถูกจับกุมดำเนินคดี
ค่ะ
สองข้อหาข้อหาที่หนึ่งก็คือพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อหาที่สองก็คือฆ่าคนตายนั่นแหละ
ใช่แล้ว
โดยเจตนาไม่เจตนาอะไรก็ว่ากันไปคดีนี้สู้กันมา
อืม
ห้าหก ปี
ค่ะ
ศาลชั้นต้นน่าจะเป็นศาลจังหวัดชลบุรีพิพากษาจำคุกสิบปี
ค่ะ
ปรับ สองพัน
ค่ะ
ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สามแสนสี่หมื่น
ค่ะ
ขึ้นไปที่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคสองพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นก็คือศาลจังหวัดชลบุรี
ชั้นต้นใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือจำคุกสิบปี
ใช่ค่ะ
หลักๆก็คือจำคุกสิบปีเงินไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือจำคุกสิบปี
จำคุกนั่นแหละหนักสุดมันคืออยู่ที่ว่าจำคุกค่ะ
กระทั่งถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ปีนี้
ค่ะ ปีนี้ค่ะ
ศาลฎีกา นัดอ่านคำพิพากษา
ค่ะ
ลุงวิศวะซึ่งวางเงินประกันตัวในการต่อสู้คดีกลมๆคือ แปดแสน บาท
ค่ะแปดแสนเจ็ดอืม
ก็เกิดกลัว
ค่ะ
หนีคดีไม่ไปฟังคำพิพากษา
นั่นเดือนมีนาหกสี่ปีนี้
ศาลฎีกาก็เลื่อน
นัดอ่านใหม่
อ่านคำพิพากษามาเป็นเมื่อวาน
ใช่ค่ะสิบเจ็ดมิถุนา
เมื่อวานก็จะมีทนายก็จะมีอาม่าก็คือคุณแม่ของของลุงวิศวะ
อืม อืม
ไปที่ศาล เพื่อฟังคำพิพากษา
ค่ะ
ปรากฏว่า มันกลับตาลปัตร
อืม
ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้ว เห็นว่ามูลเหตุของคดีเริ่มต้นเมื่อผู้ตายจอดรถตู้เออรถยนต์ซ้อนคันรถยนต์ของจำเลยโดยไม่สนใจเอาว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ
ในที่สุดศาลฎีกาพิพากษาว่า มีความผิดฐานป้องกันตัวเองเกินกว่าเหตุ
เกินกว่าเหตุอืม
อย่างไรก็แล้วแต่ แม้ว่าจะมีโทษจำคุกสามปีใช่ไหม
สามปีค่ะสามปีสี่เดือนค่ะแต่ให้รอ
แต่ให้รอลงอาญากี่ปีนะฮะ
สามปีค่ะ
โอเคนี่ก็คือประเด็นที่น่าจะถอดบทเรียนนะฮะ
อืม